ในการตรวจสภาพความพร้อม ทหารราบที่ 151 ได้ชมการตรวจสภาพความพร้อม ศูนย์บรรเทาสาธารณภัย
ได้ดูแลตัวเองในช่วงเวลาที่ สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงในช่วงฝนตกช่วงนี้นะครับ ทั้งเรื่องสุขภาพตลอดจนเตรียมการในเรื่องของการอพยพขนย้ายต่างๆ สิ่งของที่มีอยู่แล้วก็ได้ดูแลความปลอดภัยของน้องๆเด็กๆเยาวชนด้วยครับเรียนถึงพี่น้องประชาชนนะฮะถ้า ได้รับ ภัยต่างๆหรือ ได้รับความเดือดร้อนต่างๆก็ขอให้ได้แจ้งเตือนผ่านทางหน่วยทหารในพื้นที่ซึ่งมีอยู่แล้วตามฐานปฏิบัติการต่างๆรวมถึงจิตอาสาภัยพิบัติในระดับตำบลซึ่งได้มีการประสานงานการจัดตั้งไว้แล้วนะครับทางหน่วยทหาร พร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือตลอดเวลาครับ